I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สี่เหตุผลลิเวอร์พูลควรคว้าติอาโก หงส์แดงลิเวอร์พูลครับกำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าใกล้ที่จะคว้าตัวติอาโก อัลคันตารากองกลางทีมชาติสเปนของเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ถึงขั้นสามารถบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย เหลือเพียงแค่ตกลงค่าตัวกับทางด้านเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกให้ได้เท่านั้นนะครับซึ่งดีลนี้ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่จะเกิดขึ้นและนี่คือสี่เหตุผลที่หงส์แดงควรดึงติอาโก อัลคันตาราในวัย ยี่สิบเก้า ปีมาร่วมทัพ หนึ่ง เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ในแดนกลาง แม้ว่าแผงกองกลางตัวหลักชุดปัจจุบันของหงส์แดงอย่างจอร์แดน แฮนเดอร์สัน ฟาบิโย จอร์จิน วาเนดุมจะมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้มาครอบครองได้สำเร็จแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพวกเขาควรจะมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ถ้าหากต้องการป้องกันแชมป์ในฤดูกาลหน้าและนักเตะอย่างติอาโก อัลคันตาราก็ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเนื่องจากเจอร์เก้น คล็อปป์น่าจะต้องการมิดฟิลด์ที่มีความคิดสร้างสรรค์เข้ามาช่วยเพิ่มความหลากหลายในการต่อสู้กับคู่แข่งที่หลายครั้งมักจะมาตั้งรับลึกซึ่งติอาโกก็ถือว่าตอบโจทย์ในจุดนี้มากวิสัยทัศน์ในการเล่นของเขาไม่เป็นสองรองใครการเชื่อมเกมการจ่ายบอลแบบ killer pass การผ่านบอลทั้งสั้นและยาวและความสามารถในการพาบอลเลี้ยงหลบคู่แข่งการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกอย่างรวดเร็วซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมตั้งแต่สมัยค้าแข้งอยู่กับบาร์เซโลนาจนถึงสังกัดปัจจุบันอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก สอง เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ติอาโก อัลคันตารานะครับก็ถือเป็นหนึ่งในกองหลังสารพัดประโยชน์เพราะสามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรับและมิดฟิลด์ตัวรุก และจะเข้ามาเสริมขุมกำลังของหงส์แดงให้แข็งแกร่งขึ้นได้เวลาจำเป็นที่จะต้องหมุนเวียนนักเตะจากโปรแกรมการแข่งขันสุดโหดในระหว่างฤดูกาลและยังช่วยให้เจอร์เก้น คล็อปป์สามารถปรับแท็กติกในการเล่นให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเพราะถ้ายึดนักเตะตัวหลักและแผนการเล่นเดิมๆอาจจะทำให้คู่แข่งจับทางได้ง่ายเพราะแต่ละทีมก็ต้องทำการบ้านเพื่อมาล้มหงส์แดงให้ได้กันทั้งนั้นในซีซั่นหน้า สาม ประสบการณ์สูง ติอาโก อัลคันตาราถือเป็นหนึ่งในนักเตะประสบการณ์สูงและประสบความสำเร็จในระดับสโมสรอย่างมากช่วงที่ค้าแข่งกับบาร์เซโลนาชุดใหญ่ระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม เขาคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนสองสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยยูฟ่าซูเปอร์คัพหนึ่งสมัยและแชมป์สโมสรโลกอีกหนึ่งสมัยและเมื่อย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็ช่วยทัพเสือใต้กวาดแชมป์บุนเดสลีกาถึงเจ็ดสมัยเดเวโคคาวสี่สมัยและแชมป์สโมสรโลกอีกหนึ่งสมัยอีกด้วย ดังนั้นความเก๋าเกมของเขาน่าจะเข้ามาช่วยยกระดับในแดนกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้เยอะแน่นอนและยังสามารถให้คำแนะนำกับนักเตะดาวรุ่งได้อีกต่างหาก สี่ ค่าตัวไม่แพงจนเกินไป เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่เจอปัญหาทางด้านการเงินจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปก็ยอมรับว่าทีมของเขาไม่สามารถทุ่มเงินซื้อนักเตะในระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ได้ อย่างไรก็ตามในดีลของติอาโก้นั้นนะครับคาดการณ์กันว่าบาเยิร์นมิวนิกต้องการค่าตัว สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทเท่านั้น เพราะนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่พอรับได้เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพของนักเตะ แถมคาไฮลูมินิเก้นะครับ ซี อี โอ ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าติโก้ อัลคันตาราต้องการย้ายทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการค้าแข่งยิ่งมีการเปิดทางให้ดีลนี้มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นจริงสูงขึ้นไปอีกนะฮะ ได้มาแค่แชมป์แนวโน้มการเงินที่ดีขึ้นของลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่านี่ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของเหล่าสาวก The Kop อย่างแท้จริงหลังจากได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แล้วนั้นในซีซั่นนี้นะครับพวกเขาก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกนะฮะส่งผลให้การรอคอยแชมป์ลีกของพวกเขาจบลงที่ระยะเวลา สามสิบ ปี แน่นอนนะครับเครดิตความสำเร็จนี้ส่วนใหญ่แล้วตกเป็นของเจอร์เก้นคล็อปหลังจากที่ทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยมแต่นอกเหนือจากถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วนั้นนะครับลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปก็ยังมีสถานภาพการเงินที่ดีขึ้นอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับลองไปดูตัวอย่างกันดีกว่าว่ามันมีด้านไหนบ้าง ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า หรือก็คือซีซั่นแบบเต็มตัวซีซั่นสุดท้ายของเบรนแดน โรเจอร์ตอนนั้นนะครับลิเวอร์พูลทำรายได้รวมทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านปอนด์พร้อมกับมีค่าใช้จ่ายค่าเหนื่อยต่างๆรวมแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านปอนด์ซึ่งส่วนหนึ่งที่รายได้ไม่เยอะก็เพราะผลงานโดยรวมไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักแม้มีฤดูกาลหนึ่งนะครับที่โรเจอร์เคยพาทีมเกือบได้แชมป์พรีเมียร์อังกฤษได้แต่การที่หลังจากนั้นผลงาน drop ลงไปอย่างน่าใจหายมันก็ส่งผลกับการเข้ามาของสปอนเซอร์และยอดขายสินค้าต่างๆอีกด้วย อย่างไรก็ตามในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า รายได้ของลิเวอร์พูลเพิ่มเป็น ห้าร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือเพิ่มขึ้นจากซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแม้ว่าภาระค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเหนื่อยจะอยู่ที่ สามร้อยสิบ ล้านปอนด์แต่ส่วนต่างก็ยังอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม ล้านปอนด์ดีกว่าฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านปอนด์ตั้งเยอะ ในปี สองพันสิบเก้า นะครับลิเวอร์พูลทำรายได้จากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเกมการแข่งขันได้ถึง สองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านปอนด์ซึ่งพวกเขาก็ถือเป็นทีมที่ทำรายได้ในด้านนี้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปีนั้นเหนือกว่าแม้กระทั่งบาร์เซโลนาที่มีนักเตะอย่างลีโอเนลเมสซี่เป็นแม่เหล็กดูดให้กับแฟนบอลเปิดไปชมเกมของพวกเขาซะอีก นอกจากนี้นะครับหากนับเฉพาะค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดในเกมระดับทวีปยุโรปแล้วก็ลิเวอร์พูลก็สามารถทำเงินได้ถึง สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า ซึ่งสัดส่วนมันก็เป็นเพราะทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง สอง ปีติดต่อกันนั่นเอง โดยพวกเขาทำเงินด้านนี้ได้เยอะมากที่สุด ทั้งที่ฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ไม่ได้เล่นฟุตบอลทั่วยุโรปด้วยซ้ำ หากนับจนถึงฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แล้วแล้วก็ สี่ ฤดูกาลของลิเวอร์พูลที่มีเจอร์เก้นคล็อปป์เป็นกุนซือนั้น หงส์แดงมีกำไรก่อนหักภาษีแล้วรวม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ทำให้พวกเขาเป็นทีมอันดับสองของเกาะอังกฤษที่ทำกำไรก่อนหักภาษีได้มากที่สุด แพ้เพียงท็อตแนมสเปอร์แค่ทีมเดียวเท่านั้น หลังจากสเปอร์ทำเงินในด้านนี้ได้ถึง สามร้อยยี่สิบสาม ล้านปอนด์ ทั้งนี้นะครับ หากนับเฉพาะซีซั่นก่อนแค่ซีซั่นเดียวแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลก็มีกำไรหลังหักภาษีอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ ซึ่งสูงเป็นอันดับสองของพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกัน แต่แพ้แค่สเปอร์เหมือนเดิม แต่นั่นก็ถือเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจแล้ว เมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ซึ่งเป็นฤดูกาลที่เจอร์เก้นคล็อปป์เข้ามาคุมทีมเมื่อช่วงเดือนตุลาคมในปี สองพันสิบห้า นั้น ลิเวอร์พูลยังขาดทุนช่วงก่อนหักภาษีไปถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลทำเงินจากการขายนักเตะได้รวมแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านปอนด์ ซึ่งในบรรดาท็อปซิกของพรีเมียร์ลีกมีเพียงเชลซีที่ทำเงินได้ทางด้านนี้ได้มากกว่าพวกเขาที่จำนวนตัวเลข สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านปอนด์ ขณะที่สเปอร์อาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเงินจากการขายนักเตะในช่วง สี่ ปีนั้นได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านปอนด์ และ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ตามลำดับ แน่นอนบางคนอาจจะบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีตัวเลขด้านนี้เยอะเป็นเพราะขายฟิลิเป้ คูตินโญ่ได้ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ แต่ถ้าหักเงินส่วนนั้นออกไปมันก็ยังถือว่าลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์ได้เงินจากการขายนักเตะเฉลี่ยแล้วปีละ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์อยู่ดี ถ้าหากเอารายจ่ายในด้านการซื้อนักเตะกับรายรับจากการขายแข้งตลอดช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า มาหักลบกันแล้วนั้น มันก็พบว่าในช่วงนั้นลิเวอร์พูลใช้งบโดยรวมไปเพียง สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้น แต่เจอร์เก้นคล็อปป์ก็ยังพัฒนาทีมได้อย่างยอดเยี่ยมจนกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนอย่างทุกวันนี้ ตัวเลขในด้านนี้ของลิเวอร์พูลก็ถือว่าน้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เยอะเลยนะครับ เพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้งบประมาณไปถึง ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์เมื่อทำการหักรายได้ทางด้านการซื้อนักเตะกับรายรับจากการขายแข้งไปแล้ว ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สูงถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์เลยทีเดียว
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on into and disappear.
Lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your